สวัสดีครับผมพอดีมีสมาชิกท่านหนึ่งสอบถามเข้ามานะครับว่าเพลี้ยแป้งเนี่ยมันมีวิธีกำจัดอย่างไร ซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไปหลายวิดีโอแล้วนะครับเกี่ยวกับการกำจัดเพลี้ยแป้งเหมือนมะเขือพวงต้นนี้นะครับเผลอแป๊บเดียวผมเปิดใบดูก็เห็นมีเพลี้ยแป้งกำลังเข้าทำลายคลิปนี้ก็เลยจะมาทำวิธีการ จัดการกับเพลี้ยแป้งแบบง่ายๆ0 บาท คือไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เริ่มจากไปเอาขี้เถ้าจากเตาไฟมานะครับ สูตรของผมจะใช้1แก้วแก้วที่เห็นเป็นแก้ว16 ออนนะครับขี้เถ้า1แก้วหรือเยอะกว่านั้นก็ได้นะอันนี้ผม ก็ทำใช้ประจำแหละแต่ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ อัตราส่วนยิ่งมากยิ่งดีนะครับน้ำขี้เถ้ามีประโยชน์ เอาขี้เถ้ามาเทใส่กระป๋อง กระมังก็ได้นะครับขี้เถ้า1แก้ว16 ออนบวกกับน้ำอีก1ลิตรนะครับใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็คนให้มันกระจายตัวนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ใช้ตะแกรงตักเอา เศษถ่านก้อนเล็กๆออกนะครับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะต้องทิ้งไว้1คืน ให้ใสแบบนี้เลยนะครับ ให้ตกตะกอนทั้งหมดและใสแบบนี้ เสร็จแล้วก็นำมากรองหยาบนะครับก็จะได้น้ำขี้เถ้าเอาไว้ปราบเพลี้ยโดยตรงเลย เสร็จแล้วผมก็จะมากรองละเอียดอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อสะดวกในการฉีดพ่นเวลาเรานำไปใส่ฟ็อกซี่ หรือถังพ่นมันจะได้ไม่ตันนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากครับ สูตรผมจะเอาน้ำขี้เถ้านี่แหละ 1 แก้ว เทใส่ฟ็อกซี่ลงไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปอีก 1 ลิตรนะครับ ปิดฝานำไปฉีดพ่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ พริก มะละกอนะครับ แต่ถ้าอยากได้เยอะ ก็ต้องเก็บขี้เถ้าไว้เยอะๆนะครับ ของดีมีประโยชน์นะครับ สมัยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขาก็เอาเศษขี้เถ้านี่แหละ เอาไปใส่โคนต้นไม้ ต้นไม้ก็จะโตไว มีใบเขียว มีใบเป็นมันนะครับ มีความแข็งแรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าในขี้เถ้าเนี่ยมันมีซิลิก้านะครับ ก็มีส่วนช่วยเสริมให้พืชแข็งแรง มีใบหนา มีใบเขียวสด มันก็เลยป้องกัน การเข้าทำลายของพวกเพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยแป้งได้นะครับ เราต้องสร้างความแข็งแรงให้กับพืชตั้งแต่ยังเล็กนะครับ และนี่ก็เป็นสูตรง่ายๆในการกำจัดเพลี้ยแป้งด้วยน้ำขี้เถ้านะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ปูนขาวหรือโดโลไมต์มาละลายน้ำทิ้งให้ตกตะกอนแล้วก็นำไปฉีดพ่นได้นะครับ ที่สำคัญน้ำขี้เถ้าเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติในการปรับปรุงบำรุงดินด้วยนะครับ สมมุติว่าดินเราเป็นกรดค่า pH ต่ำ ถ้าเราเอาน้ำขี้เถ้าไปรดหรือฉีดพ่น ดินบริเวณนั้นก็จะมีค่า pH ที่สูงขึ้น จากดินกรดก็สามารถที่จะปรับสภาพดินให้กลายเป็นด่างนิดๆ คือระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 ให้เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชได้ เพราะว่าในน้ำขี้เถ้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นด่างนั่นเองนะครับ เวลาเราจับดูเนี่ยมันจะรู้สึกลื่นๆนะครับ นี่คือของดีมีประโยชน์ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับสำหรับน้ำขี้เถ้าสามารถสร้างความแข็งแรงให้กับพืชได้ ปราบเพลี้ยได้ลองทำดูนะครับ อันที่จริงผมจะใส่ถังพ่นใหญ่แล้วก็ปรับหัวพ่นให้มันมีแรงดันสูง ฉีดเข้าไปเลย ครั้งเดียวหายครับ ไม่กลับมาอีกเลย ลองทำดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ